ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่เพจ ซื้อขายบ้านทรายทองนะฮะ วันนี้ก็พามาชม แปลงที่ดินนะครับ ประมาณ 5 ไร่หน่อยๆนะครับ ไร่ละ 1.5 นะครับ พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลตะกุดนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็มา พบกับบรรยากาศ สบายๆนะครับ ช่วงสายๆหน่อยนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ติด เขาเรียกว่าเป็น ลำน้ำนะครับเป็นคลองขุดนะฮะ ครับ ก็จะคลองนี้ก็จะไปโผล่ในตัวเมือง สระบุรีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำนะเป็นแม่น้ำป่าสักนะฮะก็จะติดแม่น้ำป่าสักด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นเนินนะฮะน้ำไม่ท่วมนะฮะ น้ำไม่ท่วมนะครับ เวลาหน้าฝนอะไรแบบนี้ครับแต่น้ำก็จะ เต็มนี้นะครับ <coughs> เต็มบึงนี่นะครับ แต่คือก็น้ำไม่ท่วมสำหรับแปลงที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นป่าหน่อยฮะตอนนี้นะครับยังไม่ได้ทำการเคลียร์ต้นไม้อะไรแบบนี้ครับ ก็คือขายอยู่ที่ ไร่ละ 1.5 นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ แปลงนี้ คนก็สนใจพอสมควรนะฮะสำหรับแปลงนี้ ด้านหน้า ทางด้านนี้นะครับ เป็นทางทิศตะวันออกนะก็คือหน้าแปลงที่ดินก็จะหันมาทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวัดตะกุดนะฮะ ก็จะเป็นวัดนะฮะอยู่ใกล้วัดนะทำบุญได้นะครับ คือไม่ต้องกลัวผีอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่า แปลงที่ดินก็ สมัยก่อนนี้ก็คือ บ้านก็จะอยู่ใกล้วัดก็ทำบุญสะดวกนะฮะ ส่วนถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะออกได้2ทาง3ทางเลยนะครับ ก็จะออกทาง รีสอร์ทไออุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็น ออกทางหน้าวัดสตือได้นะครับ เป็นหน้าวัดสตือ ก็ออกได้สองทาง3ทางเลยครับ แปลงนี้ การเข้ามาก็สะดวกนะฮะสะดวกต่อการเข้ามา หรือว่า ก็เรียกว่าถ้าเกิดจะมาทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบสไตล์รีสอร์ทได้นะเพราะว่า ตอนนี้มันยังมีต้นไม้อยู่นะฮะเราสามารถที่จะเลือกต้นไม้ไว้ได้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามานะครับ เข้ามาซื้อแปลงนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะ ส่วนถนน ด้านหน้าแปลง ด้านหน้าเข้าที่ดินก็จะอยู่ตรงช่วง ทางโค้งหน่อยๆนะครับ ครับ แต่ผมชอบ แม่น้ำฮะแม่น้ำเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ อยู่ทางนี้นะฮะตรงนี้ก็เขาก็จะทำ เป็นเขาเรียกว่า กั้นน้ำไว้นะฮะกั้นน้ำไม่ให้น้ำมันลดอะไรแบบนี้นะครับ ดูระดับน้ำนะระดับน้ำก็จะอยู่ สูงกว่าแม่น้ำป่าสักนะฮะเพราะว่าเขา กันน้ำไว้นะครับ ไว้ใช้ในตอนหน้าแล้งนะครับ ครับบรรยากาศดีนะครับตรงนี้นะครับ ถนนดูถนนเส้นนี้นะครับ ต้นไม้ยังเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับ ครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบ เงียบสงบนะฮะคือแปลงที่ดินแปลงนี้เหมาะนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ก็ ไม่ไกลจากแปลงที่ดินแปลงนี้มากนักนะครับ ผมว่าก็เหมาะแก่การทำพวกรีสอร์ทอะไรแบบนี้นะครับแปลงนี้นะครับ5 ไร่ก็ประมาณอยู่ที่7.5 ล้าน7 ล้านหน่อยๆลดได้นิดหน่อยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็มาเร็วไปเร็วนะฮะ ที่ดินราคานี้สำหรับ อำเภอเมืองสระบุรีนะฮะเพราะว่าส่วนมากก็จะอยู่ที่3 ถึง 4 ล้านเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงน้อยๆนะครับ1 ไร่ขึ้นไปนะครับผมก็ เรียกว่า รีวิวให้ดูประมาณนี้ครับส่วนมากก็ราคาประมาณ3 ล้าน 4 ล้านต่อไร่อะไรประมาณนี้ครับแปลงนี้ถือว่าถูกมากๆเลยครับ ถูกมากๆเลย นี่ก็เป็นต้นยางนานะฮะมาดูที่ดินนะฮะ แปลง5 ไร่5 ไร่5 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา <coughs>
เคลียร์ต้นเล็กๆเราออกหมดเลยนะ
ก็ต้องเคลียร์ต้นเล็กๆออกพี่แล้วก็เลือกต้นใหญ่ไว้เรานะ
นี่จะเป็นหัวถนนปะ
โผล่ถนนนะแต่อย่าเดินเข้าไปเลยครับ
อืม ลูกพักตัวเสียวๆอยู่
<laughs>
เราไม่คุ้นที่
ใช่เราไม่คุ้นที่
น่าจะได้ประมาณนี้
มันน่าจะอยู่บนนี่แหละบนเนินนี่แหละไม่น่าจะตกลงไปข้างล่างอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราได้อันนั้นก็เป็นที่เกินไปประมาณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับก็พามาชมนะฮะ พามาชมบรรยากาศแบบ ธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นที่ดินราคาถูกอีก หนึ่งแปลงนะฮะที่น่าสนใจผมก็เลยมาอัปเดตให้นะครับ ว่าตอนนี้ยังอยู่นะฮะก็คือยังอยู่นะครับ ยังอยู่สำหรับคนที่สนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับ ครับยังอยู่นะครับแปลงนี้นะครับ น่าสนใจมาก บรรยากาศโดยรอบนะครับมันแบบมัน น่าสนใจอ่ะมัน ฝั่งตรงนู้นก็เป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับโอ้เป็นต้นไม้ใหญ่ น่าสนใจครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะฮะ ถนนสำหรับถนนผ่านหน้าที่ดินก็ประมาณ กว้างประมาณ6เมตรนะครับ6เมตรรถ สวนกันได้นะครับ รถสวนกันได้ แน่นอน ความเงียบสงบ มีแน่นอนนะฮะคือไม่วุ่นวายแน่นอนนะสำหรับแปลงนี้เหมาะแก่การทำรีสอร์ทนะฮะโซนนี้รีสอร์ทแน่นอนครับ รีสอร์ททำบ้านจัดสรรหรือจะ ทำที่ดินแบ่งขายได้นะฮะ ราคานี้เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ ราคานี้ 1.5 ต่อไร่ ก็ต่อยอดก็แล้วแต่เลยครับซอยผืนแปลงแล้วแต่เราเลยครับ ราคานี้ กว้างๆเลยฮะ5 ไร่ แต่ยังเป็นป่าอยู่เลย <laughs> ก็คนที่สนใจก็ โทรมาที่เบอร์ผมได้นะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ตอนนี้ก็จะถึง 1,000 ซับแล้วโอ้โหดีใจมากเลยครับ จะถึง 1,000 ซับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับ ช่องนะฮะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับโชคดีฮะ